สวัสดีค่ะทุกคนนะในช่วงแบบว่ากักตัวแบบนี้แน่นอนอยู่แล้วว่าโอ้โหกินเยอะกันเลยทีเดียวค่ะนะตอนนี้เอลลี่ต้องบอกเลยนะคะว่าก่อนที่เราจะกินโน่นกินนี่กินนั่นแล้วก็ที่สำคัญเลยวันนี้อุ้ยทุเรียน หอมมากยั่วๆค่ะไม่ได้มายั่วนะคะแบบเอลลี่กินหมดนะเพราะว่าเป็นคนกินเยอะมากแต่ว่าทำยังไงถึงจะหุ่นเป๊ะปังแบบนี้นะคะดูนี่เลยค่ะตัวช่วยของเอลลี่นะคะ itim นะคะคุมหิวอิ่มนานเร่งการเผาผลาญนะคะทานแค่วันละ 1-2 แคปซูลนะคะก่อนอาหารแค่นี้เองค่ะทุกคนเริ่มก่อนจะทานนะคะเรากินก่อนเลยดีกว่าค่ะ ดีมาก เขา15 นาทีแล้วนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเราเริ่มปฏิบัติการกินได้แบบเต็มที่เลยค่ะ ไม่ได้มาอวดเลยนะคะ ทุกคน มันกรอบมากแล้วก็แบบมันหอมหวานมันมาก เม็ดเล็กมาก ทุเรียนจากไหนนะ KLB ทุเรียนพรีเมียมค่ะขอบคุณมากค่ะ เนี่ยกินทั้งหมดเลยบอกเลยว่ากินแค่ไหนก็เอาอยู่กินเอาอยู่ เอ๊ะวันพรุ่งนี้ลูกสาวแม่ต้องไปออกงานนะคะแต่ว่าวันนี้กินเยอะมากเลยค่ะทุกคนทำไงดีนะแต่ไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าแอลลี่มีตัวช่วยค่ะที่จะทำให้พุงยุบภายในคืนเดียวค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคืออะไรนะคะไปค่ะลูกสาว ตัวช่วยตัวนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะน้องสับปะรดนะคะที่เป็นตัวช่วยที่จะทำให้แอลลี่นะคะพุงยุบหน้าท้องแบนราบภายในคืนเดียวค่ะและก็ช่วยย่อยโปรตีนนะคะขับถ่ายของเสียค่ะทุกคนนะใครที่มีปัญหานะคะเรื่องนี้ต้องกินตัวนี้เลยค่ะน้องสับปะรดของเรานะจ๊ะนี่เลยอุ้ยน่ากินมากเลยค่ะเดี๋ยวกิน หอมมากดื่มง่ายนะคะทุกคนดื่มง่ายถ่ายคล่องเลยทีเดียวจ้า นี่แหละค่ะคู่จิ้นของเอลลี่เองค่ะ